โอ้ เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงโอ้ไหม ผมถามเลย อย่าเลยฮะ โอ้ยสัตว์หันหน้ามาตรงกูเลย เหี้ยเข่าอ่อนเลย โอ้กูเข่าอ่อนเลยไอ้เหี้ยแล้วหันหน้ามาทางกูด้วย แม่ง พี่สองสามทีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันเป็นเสียงกระทืบพื้นโบ วิหารอะ โอ้ยเสียง เฮีย ลุงนี่กูให้คนดูแลอยู่เป็นเพื่อนกูดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย อันนี้หน้าผม พี่ฟังเสียงดิ อันนี้หน้าผมเองนะพี่นะ พี่ฟังเสียง อันนี้เป็นเป็นโซลาร์เซลล์ผมครับ อะไรอยู่บนพระพุทธรูปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ข้างบนนี้เลย พี่ พี่ดูตรงชั้น สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ แต่มันกำลังโยกเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ถ้า ดวงจิตดวงญาณแกอยู่ตรงนี้ เอาดิวะ หันหันกูจะไม่ได้พูดว่าหันเลยกูกำลังจะพูดให้หันนั่นแหละ โอ้โหตัวแตกเลยกู เปิดสารพลังใจครับและตอนที่ ผมอยู่ตรงเนี้ยมันมีเสียงกระจกดังตึง เสียง อะไรวะ โอ้ยเหี้ยหนักหนักหอยเลย หรือว่าไม่มีเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับขาตั้งรูปวะ อีปอบแดกดาก เฮียแล้วผ่านตรงนี้เลย เดี๋ยวนะครับ เก้าอี้มันหมุนแล้วมีเชือกอยู่อย่างนี้ แล้วมันมันหมุนติ้ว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  ไอ้เหี้ย กูจะกูจะถึงอยู่แล้วกูจะถึงอยู่แล้ว ไอ้ขา โอ้ เสียงเก้าอี้พลาสติก ก็นี่ไง อะไรวะ ละหันมาทางกูอีกปอบแดกดาก สวัสดีครับ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี มาทำไมเรามาทางนี้ทำไม เหี้ย เฮ้ยพี่ เออพลังงานอะไรก็ช่าง มึงทำให้กูรับรู้เถอะ มา กูจะอุทิศบุญให้ พี่มันเหมือนมีใครพยายามเข็นน่ะเนี่ยมันเป็นการกระตก กระดกกระดกกระดกอะ หรือเสียงเด็กที่กูได้ยินวะ เหมือนเด็กแบบเกาะเกาะแล้ววิ่งเข็นวิ่งเข็นน่ะเฮ้ยเพื่อน เหมือนเด็กไม่เกาะแล้ววิ่งเข็นวิ่งเข็นวิ่งเข็น อย่านะ เสียงหัวเราะ แน่แน่แน่พี่ดูขาดิดูขาเก้าอี้ดิเห็นไหม มันไม่ใช่การเลื่อนอย่างเดียวมันเหมือนมีใครนั่งอยู่ พี่ดูที่ขาเก้าอี้ พี่ดูขาเก้าอี้ดิ นี่ไงมันมีน้ำหนักลงที่ขา มันแบะเนี่ย แล้วมันพยายามเหมือนนั่งแล้วเอาถัดถัดถัดมาถัดถัดถัดมาถัดถัดมาอย่างเงี้ย น่ะ แล้วเหมือนนั่นไง กูอุทิศบุญให้โดน ทุกคนคากเลย เอานะให้การรับรู้แบบนี้เพียงพอนะ ยังไงผมอุทิศบุญให้แต่ถ้าแรงกว่า เก้าอี้หักนะกูบอกไว้ก่อนนะ ดวง เสียงแม่ง ใคร หัวย้อยมาจาก บนเสา เหมือนห้อยหัวลงมาจากบนเสาและผม มันก็มาปิดหน้ากูเหี้ย ระฆัง นั่นกอง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ ตรงกอง นั่นมือหรือเชือก โอ้ กูเชื่อเลยเหี้ยเปรตหรืออะไรก็ช่างเกี่ยวกับหอระฆังเนี่ย มันมีเรื่องราวเรื่องเล่าในวัดอยู่ว่าแม่งสูงถึงหอระฆังตอนตีสี่ตีห้าหรือตอนค่ำค่ำมืดมืดหัวค่ำที่เดินผ่านหอระฆังวัดไปพี่ดูมือ เฮ้ย กูไม่รู้หรอกเปรตหรือเหี้ยอะไรแต่มือแม่งยาวมาก เฮ้ย อะไรตีบันได เดี๋ยว พี่ มืออย่างยาวเลย แล้วข้างบนก็เป็น ไอ้เชี่ย ชัก ชักเข้ามาลึกชักยิ่งน่ากลัวเลย ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี พี่ดูบนหอระฆัง พี่ กูจะขึ้นไปดีไหมล่ะ เฮ้ย โอ้โห แล้วมันมีเสียงระฆังดังด้วยพี่ กูไม่ขึ้นเลย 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 โอ้ยผมกลัว ขนลุกแล้วจริง เฮ้ย เสียงขัน เฮ้ยไม่ขันลอย ลอยเด้งผนังด้วย คือมันลอยตีกับผนังอยู่ตลอดเลย นั่น นั่น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา ผมจะดูให้รู้เรื่องเว้ย ตรงนี้พอตรงเมนก็ทักทายกูเหลือเกิน เดินแม่งให้สุดเลยเจ๋ง มีพาน ผมรู้อะไรแต่หัวกูวะ อยู่กับบอลอยู่กับบอล เสียงมันอยู่ข้างหน้า โอ้ยเหี้ย ขาผมเหยียบเอาไว้ เปิดดูพร้อมๆกันนะ อันนี้คือกล้องหน้า มีแต่ขัน แล้วขัน ไม่อยู่ประตับเสียประตูอีก ไป เรารักกูเป็นคน กูนี่เหมือนกิ้งก่าจริงๆเนี่ยเปลี่ยนสีง่ายเหลือเกิน อะไรผิดเราก็ว่าไปตามผิด แต่เราปากหมาไว้ก่อน พี่ไก่ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้นะพี่นะที่บ้านน้ำท่วมเลยพี่ ขอขออภัยนะพี่นะอันนี้หน้าผมเอง ขออภัยพี่นะ ที่บ้านน้ำท่วมเลยพี่ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ นะพี่เนาะ เข้าใจความรู้สึกครับผมครับมันก็อยากได้ความผ่อนคลาย ขออภัยนะพี่นะขนาดบ้านพี่น้ำท่วมพี่ก็ยังมาให้กำลังใจผมขอโทษจริงๆพี่ พี่ส่งที่อยู่มาให้ผมนะพี่นะเดี๋ยวผมผมไม่มีโอกาสได้ลงไปหรอกพี่พี่ส่งที่อยู่มาให้ผมเดี๋ยวผม จะส่ง เฮ้ยอะไรข้างหลังผม เหมือนมีดวงตาข้างหลังเมื่อกี้นี้ เออพี่ไก่ๆผมอาจจะส่งข้าวสารอาหารแห้งไปยากมากกับที่อยู่ พี่ไก่ๆถ้าพี่รับชมอยู่ ผม จะขอโอนค่าใช้จ่ายไปให้เฮ้ย พี่ส่งเลขบัญชีมาที่เพจผีเล่นผีได้ไหมครับผมจะโอนเข้าบัญชีพี่ อย่างน้อย อุ้ยทำไมเทียนน่ากลัวดอกไม้ ผ้าขาว เฮ้ย เฮีย ไปด้วยอีกแล้วไปไม่ได้ กูบอกว่าไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้ดิเฮียกูมาคนเดียวกูกลับคนเดียว ไม่ได้กูนั่งคนเดียวกูแวงกูแวงเว้ยกูแวง เฮ้ยนั่งนั่งเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านดิเฮียกูไม่มีเพื่อน เป็นผัวผัวทุย ไม่นี่เราหรือเว้ย ไปด้วย ไปด้วย เออกูทิ้งมึงตั้งแต่วันนี้แหละกูทิ้งมึงแต่ตรงนี้แหละมึงไม่ต้องไปแล้วตกรถเด็กอืม อ้าว ไอ้เหี้ยมันเป็นโรงสมัยก่อนดีว่ะ มีรูป พระที่มรณภาพแล้วอยู่ใต้ฐาน สายสิญจน์มันมามาเป็นสายเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เป็นผัว มันมาจากการดึง แน่ๆต้นสายอยู่นี่ ปลายสายอยู่ไหน ปลายสายอยู่ตรงนั้นเลยไอ้สัตว์ อยู่ด้วยกัน เฮ้ยพี่ มีลูก เฮ้ยผมผมออกไม่ได้นะ มันเป็นเสียงล็อกประตู มันเป็นเสียงขันล็อกประตู พี่ผมออกไม่ได้นะ ดูจิต เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคนเฝ้ายังไม่มาด้วยพี่คนดูแลวัดยังไม่มาด้วย เฮ้ยเปิด เราดูปล่องเมน แต่เมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย ผมมองไม่เห็นหรอกในเตาเผาอะตอนแรกมันล็อกสักพักมันเปิดสักพักแม่งปิดใส่อีก แต่ทีเนี้ย สิ่งที่กลัวที่สุดนะเมื่อกี้นี้คือมัน มันมีความรู้สึกว่ามีร่างอะไรพุ่งมาพร้อมด้วยเสียงกรี๊ดจากในเตาเผา เดี๋ยว เฮ้ยอะไรอะไร อยู่ด้วยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอืมอืม สาธุเด้อขอตั้งจิตอธิษฐานอานิสงส์ผลบุญที่ได้สร้างศาลาการเรียนสร้างโรงครัวสร้างกุฏิพระสร้างหอระฆังสร้างบ่ออภัยทานสร้างห้องบรรทุกสร้างจนเป็นวัดวารามขึ้นมาขออานิสงส์ผลบุญนี้อุทิศให้กับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่ถูกเผาอยู่ในเมรุเผาศพนี้และทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่วนเวียนอยู่ในวัดร้างแห่งนี้ขออานิสงส์ผลบุญในการสร้างวัดวันนี้ส่งถึงทุกดวงจิตวิญญาณพวกท่านทั้งหลายและทุกโยหมดทุกสุขโยหมดสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุเด้อรับบุญกุศลกันเด้อพี่คนดูแล พี่ กูจำชื่อแกไม่ได้ด้วย พี่ได้ยินเสียงผมไหมพี่ เฮ้ย รีโมทรถดัง หมาหอนระงมเลย เดี๋ยว เฮ้ยเปิดไม่ได้ รีโมทรถดัง พี่สัญ สัญญาณรถผมดัง ซึ่งกุญแจอยู่ที่ผม ตอนนี้หมาหอนระงมเลย เสียงประตูเปิด เฮ้ย แล้วรถสัญญาณรถดังตีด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 เมื่อกี้นี้ หลังจากอุทิศบุญเสร็จนะครับ อันนี้ เดี๋ยวนะพี่มันเป็นเสียง ให้เปิดได้ กูก็ไม่รู้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปไปที่รถก่อน เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่เป็นเพื่อนนี่ รถ เมื่อกี้สัญญาณรถมันดัง เสียงไปด้วย เสียงไปด้วยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เก้าอี้ที่กูนั่ง กูไม่รู้จะไปไหนแล้ว แล้วเก้าอี้พี่ล้มไปเลยของครับแล้วรถสัญญาณรถแม่งดังอะ กูขึ้นไม่ได้ กูกลับไม่ได้เลย กูต้องรอคนเฝ้ามาอย่างเดียว พี่มันเป็นร่างที่อยู่บนรถ อยู่บนหลังคารถ แล้วทีนี้พอผมอุทิศบุญเห็นไหมครับ พออุทิศบุญเสร็จ สัญญาณรถดัง พออุทิศบุญเสร็จสัญญาณรถดัง พี่ดูนะครับ ผมล็อกอยู่นะพี่นะ ผมล็อกอยู่นะครับ กดปลดล็อก อ่านี่ เปิดได้เห็นไหม นี่เห็นไหมเฮ้ย ทำไมประตูเปิดเสียงประตูปิด เดี๋ยวนะพี่นะ เมื่อกี้เสียงประตูปิด กูก็ไม่มีแม่ยานางด้วยว่าในรถกูอะ เสียงประตูเปิดลงหรือเปิดขึ้น